เป็น pod ที่แรงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ มันแรงนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เรามี pod ใหม่มานำเสนอนะครับ จากแบรนด์ VAPTIO ในชื่อรุ่น airgo นะครับ มองเผินๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวกล่องเนี่ย มันคล้ายๆกับตัวหูฟัง wireless เลยนะครับ แต่พอเปิดขึ้นมาเนี่ย นี่นะ มันจะเป็นตัว pod ที่สามารถถอดมาได้อย่างนี้นะ เป็นรูปแบบที่ใครชอบสายเทคโนโลยีเนี่ยชอบแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาบอกกันอีกที เดี๋ยวเราไปดูการ unbox กันก่อนนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วตัวกล่องนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ airgo นะครับจาก VAPTIO นะครับ และนี่ก็จะเป็นส่วนของสี ตัวนี้ผมได้มาเป็นตัวสีเทานะ มันจะมีสีขาวแล้วก็สี Aurora Blue นะครับ ข้างๆก็จะเป็น airgo อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ VAPTIO ดูด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีบอกว่ามี airgo Box 1 อันนะครับ มีตัว mod 1 อันนะครับ แล้วก็มีตัวหัว pod เนี่ย 2 อันนะ มีสายชาร์จ USB Type C นะครับ 1 อัน แล้วก็มี Warranty Card แล้วก็ Manual นะฮะ นี่ก็จะบอกต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเปิดกัน เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับตัว User Manual เลยนะฮะ มาในซองแบบดูหรูหรานะ ข้างในก็จะมีบอกคู่มือวิธีใช้ต่างๆ แล้วก็เปิดมาอีกชั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับเจ้าตัวกล่อง pod ตัวนี้เลยนะครับ VAPTIO นะครับ เปิดมาก็เจอของดีเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะ ข้างใต้ก็จะเจอกับตัวสายชาร์จนะครับ USB Type C นะ ที่เขาให้มา ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับตัวกล่อง ก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากนะครับ แต่ว่าดูดีมินิมอลมากนะครับ เรามาดูตัวนี้กันเลย แล้วเราก็มาดูตัว pod กันเลยนะครับ นี่มาในรูปแบบแบบว่าเหมือนกับหูฟังไร้สายนะครับ มาเหมือนกับหูฟังไร้สายเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับเจ้าตัว pod นะฮะ จริงๆตัว pod ก็คือตัวนี้นะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะ ตัวนึงก็จะเป็นหัวสำรองนะครับ ใส่มาให้ บางคนนะชอบน้ำยา2อันก็ใส่คู่กันไปพกกันไป แต่ว่าจะถอดตั้งไว้ก็ได้นะ ไม่ต้องพกไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกนะครับ แบตเตอรี่นะวันนี้3ขีดก็นี่ก็คือเต็มนะครับ ตัวสีเขียวเนี่ยก็จะบอกตัวแบตเตอรี่ของเจ้าตัว pod ข้างในนี้ครับ โดยตัวแบตเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ 700 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนเจ้าตัว pod เล็กๆเนี่ยจะอยู่ที่ 80 มิลลิแอมป์แนะนำเลยก็คือตอนพกก็คือต้องพกทั้งกล่องเนี่ยฮะ หรือว่าอาจจะเอาหัวนี้เก็บไว้ก็ได้ แต่ว่าควรจะให้มี pod และเจ้าตัวกล่องเนี่ยพกไปด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันจะหาที่ชาร์จไม่ได้นะครับ มันก็ต้องชาร์จกับตัวนี้อย่างเดียวตัวกล่องเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกนะ ที่ผมแต่ว่าเป็นพลาสติกเกรดดีหน่อย ที่ผมสัมผัสฝาเปิดเนี่ย เป็นแบบนี้เลยฮะเป็นแม่เหล็กสามารถทำงี้ได้เลยนะ มีการดูดดึบๆเหมือนกันนี่เป็นแม่เหล็กดูด โดยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นลายๆนะฮะคมๆหน่อย ส่วนเจ้าตัว pod เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ขนาดเท่า นี่ฮะ เล็กกว่านิ้วชี้นิดนึงนะครับ ตัวเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมี ตัวบอกไฟนะครับ ว่ากำลังดูดอยู่หรือเปล่า ถ้าดูดนี่ก็จะขึ้นไฟนะครับ นะตรงนี้ก็จะมี ตัว กั้นนะครับ ตัวขั้วมาด้วยไม่ให้ ลั่นนะฮะ ส่วนตรงนี้ข้างใน จะมีขั้วมีเซ็นเซอร์นะครับ สำหรับรูลมนะครับ ก็มีนะครับอยู่ข้างในนี้ มาดูในส่วนของเจ้าตัวแท้งนะครับ เจ้าตัวแท้งเนี่ยจะให้มาในขนาดนะครับ 1.5 ml นะ ก็ กลางๆนะครับสำหรับ fill mouth to lung ผมว่า ก็ใช้พอดีนะครับ และค่าโอห์มของเจ้าตัวหัว refill เนี่ย ก็มาในโอห์ม1นะครับ ก็เป็น fill mouth to lung ขนาดแท้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เวลาพกพานะ คือเป็น pod อีกตัวหนึ่งที่พกพาแบบน่าใช้พกพามากนะครับ นี่ดูดีนะครับ มองเผินๆเนี่ยจะเป็น ตัวหูฟังไร้สายเลยนะครับ ที่ผมเห็นคร่าวๆนะ เหมือนเขาจะมีตัว เคสนะครับ ของอันเนี้ยขายแยกมาด้วยนะฮะ ลองไปหาซื้อดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่าครับว่า feel นะครับ ควันนะครับ กลิ่น เนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัว airgo เนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ แหมบอกเลยว่าเปิดเข้ามาเนี่ย มันจะมี2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวสำรอง นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเก็บไว้ข้างนอกกล่องก็ได้ นะ เก็บไว้ ข้างนอกกล่องก็ได้นะครับ ไม่ต้องพกไปไหนมาไหน แต่ว่า ท่านใดที่อยากจะ มีน้ำยาแบบ2ตัวไว้เนี่ย ก็ใส่ไปอย่างนี้ หรือว่า ใส่ไป2หัว น้ำยาอย่างนี้หัวหนึ่งนะครับ อีกหัวหนึ่งเต็มนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพกน้ำยา อีกขวดหนึ่ง ผมว่าถ้าพก น้ำยา2หัวเนี่ยนะ ไปด้วยกันเนี่ย น้ำยาวันหนึ่งก็ไม่น่าจะต้องพกอีกนะครับสำหรับคนที่ดูดจัดๆผมว่าก็น่าจะพอนะสำหรับโอม1แบบนี้กับแท้ง 1.5 เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับว่า กลิ่นกับ รสชาติเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาลองก่อนนี่ถอดออกมาก็จะประมาณนี้เลย นะปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามา test รสชาติกับกลิ่นก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โดยน้ำยาที่ผมใช้นะครับ ครั้งนี้ผมใช้เป็นน้ำยามาโบโลนะครับ ที่เป็นขวดสีดำนะครับ ซึ่งจะเย็นเจี๊ยบเลยนะ กลิ่นก็ทำออกมาชัดดีนะ รสชาติเนี่ยจะออกไปแบบ ทางกลางๆมากนะครับ ไม่ได้ ดึงรสชาติออกมาได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็น feel กลางๆแต่กลิ่นเนี่ย มันจะไปในทางที่มากกว่ากลางๆนิดนึงนะครับ มันจะไม่ได้แบบเฉยๆอ่ะกลิ่นมาทำออกมาดีหน่อย แต่ว่าไม่ได้ดีโดดเด่นอะไรมากนะครับ เห็นแบบนี้นะ เป็น pod ที่แรงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ มันแรงนะฮะ ก็ควรจะดูดใน feel mouth to lung นะครับ จะ ดีกว่านะครับ pod แบบนี้เราลองสูบอีกทีนะครับ เรามาดูว่า nic เนี่ยกับ ควันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ควันไม่ได้มากมายอะไรนะ ก็ตามสไตล์ pod mouth to lung นะครับจะจ๋าเลยตัวนี้ ควันก็ไม่ได้มากอะไร ส่วนเรื่อง nic เนี่ย ผมว่าเขาทำ nic ออกมารีดได้ดีนะ หรือว่าอาจจะเป็นด้วยความ mouth to lung ด้วยแหละ เขาเลย ดึง nic ออกมาทำให้เรา รู้สึกดีนะ รู้สึกถึงอิ่ม nic ดี 4-5 คำเนี่ยก็อิ่ม nic และเวลาสูบนะครับ จะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมจะเป็นไฟสีขาวดวงเล็กๆ วิธีเก็บนะครับ ก็ง่ายนิดเดียว นะ ใส่ไป โป๊ะ เป็นแม่เหล็ก นะครับ ดูดไปอย่างนี้ โดยรวมแล้วเป็น pod ที่ผมว่าคุ้มค่านะ ใน rate ราคาที่ ไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ย 1,000 บาทมีทอนนะครับ เราจะได้ความแบบว่าเทคโนโลยีนะฮะ ใครที่เป็นสายเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะชอบอันนี้แน่นอน แล้วก็ความพกพาง่ายเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้พกพาค่อนข้างง่ายนะ มันอาจจะอ้วนๆหนาๆใหญ่ๆหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังพกบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ครับ และยิ่งถ้ามีเคสนะ จริงๆมันจะมีเคสด้วยนะครับตัวนี้ พอตัวนี้นะครับ เหมาะกับคนที่อยากจะลองอะไรของเล่นใหม่ๆนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ทำแบบดูเอารูปลักษณ์อย่างเดียวนะ เอาสวยอย่างเดียว มันใช้ดีด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายพกพาเนี่ย บางทีเราไปข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้อยากจะใช้ตัวอะไรที่มันโฉงฉางมากนะครับ เราก็พกไปอย่างนี้ นี่ใส่กระเป๋าไป นะครับ แล้วก็เอาออกมาสูบเนี่ยแล้วก็แค่ดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็เอากล่องเนี่ยใส่กระเป๋าไป มันก็ไม่ได้ดูแบบเป็น pod แบบจริงจังใหญ่โตอะไรมากนะครับสำหรับใครที่เน้นความสะดวกและการพกพานะครับเพราะว่ามันไม่ต้องกดสูบด้วย และมันก็ไม่ต้องมีการปรับวัตต์ให้ยุ่งยากด้วยเรื่องการดึงกลิ่นดึงรสชาตินะครับเขาก็ทำได้ดีนะครับไปในทางที่กลิ่นเนี่ยเขาจะดึงไปได้ดีนะรสชาติก็จะเป็นออกไปแนวกลางๆส่วนควันเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับควันเหมือนกับการสูบบุหรี่ปกติเลยครับแล้วก็ feel การสูบเนี่ยก็เหมือนกับการสูบบุหรี่ปกติเลยคนที่กำลังจะเลิกบุหรี่นะครับผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็น pod อีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ได้ สวยแต่รูปร่างแน่นอนการใช้งานเนี่ยก็ดีเป็น pod อีกตัวหนึ่งที่สายเทคโนโลยีนะครับหรือว่าสายพกพาหรือว่าคนที่กำลังจะ เริ่มเลิกบุหรี่เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เช่นเคยครับ pod ตัวนี้ถูกส่งมาจากร้านใจดีของเราอีกแล้วนะครับร้าน TUM VAPE ขอบคุณ TUM VAPE มาด้วยนะครับใครสนใจนะครับสั่ง pod ตัวนี้เนี่ยผมจะลงลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปและก็เม้นแรกของคลิปนะครับเป็นลิงก์โดยตรงทางร้านเลยนะครับผมไม่ใช่ร้านขายนะหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดถูกใจนะครับ หรือว่ากด Subscribe ช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมี pod หรือว่าน้ำยาอะไรใหม่ๆหรือว่าของที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับมาให้รีวิวกันให้ดูอีกเช่นเคยกดติดตามไว้นะครับคิดจะเวฟคิดถึง Ezio ขอบคุณครับ